เอาลูกหลังนะ จะขึ้นได้เลย
เอายังไงล่ะพี่ยุบไปแล้วอ่ะ
ปลาลูกไหน
โอ้ย พอเลยพอเลย จมลึกเลยทีนี้ โอ้ดินยุบเยอะเลยเนี่ย ข้างล่างนี่ฝนตกแห้งไปแล้วนะ โอ้โห โอ้ยโอ้ยอีกแล้ว โอ้โห บางรอนน่าจะอยู่นะ บางรอนนี่ก็รอดอยู่แล้วครับ โอเค อืดอืด รอดไม่รอดโอ้ย
ใกล้แหละ ใกล้ใกล้เลย
อุ้ยอุ้ย ทรงมันสวยจริงๆ ฟูโซ่คันนี้
ลบให้เขาประกาศเลย
อ๋อรถดิน ให้ดำได้เลยครับ โอ้ไฟท้ายคันนี้ ยังสวย โอ้โห โอ้คันนี้เอียงเลย เอารถพ่วงติดแล้วนี่ โอ้ย จมไม่หยุดเลยคนท้ายก็เดินท้ายไปทุก โอ้ย เสี่ยงความมันเนี่ย อันตรายมาก คันอื่นไม่เห็นจมเลยมันดำมาตรงนี้ ทำไมคันนี้จม ตรงนี้ดำมาตั้งนานไม่มีใครติดหรอกคันนี้มาติดเฉยเลย
เปียกด้วยไง
ครับ ตรงนี้พอว่าข้างในเยอะกว่านี้อีกอะ
ไปเอาที่ลูกลังเลยนะออกได้เวลาออกได้ออกมาเลยเอาเทง่ายเนี่ย
ลงจอดท่อนี่
ออกนี่เดี๋ยว
เอา ฮีโน่ 3M โอ้ไฟท้ายญี่ปุ่น
ออกมาเลยเดี๋ยวโบกให้
เอา โอ้ยโอ้ย โอ้โห
ตอนไหนอ่ะ เนี่ยดูยิ้มเลย
โอ้โหลุย
รอลงนี้นะ
ลุยน่าดูเลย
แกต้องยืนแยก
เอา เอาไม่อยู่จริงๆกับพี่ล็อกคันนี้
ไปครับ ล็อกกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย PR เอ้า เอ้า
ลุกดับเครื่องก่อน
ทำตามยอดฮิตของล็อกกี้ เอาน้ำมาใส่ด้วย
ต่อไปเป็นเจ้า NPR ของเรา
นี่ แต่งสวย
สงสัยนานนี้โดนแกล้งแน่นอน บ้าโอ้เรียบร้อย
บอกแล้ว
โอ้โห ยังไม่ทันขาดคำเลย โอ้ย อันตรายอันตราย
ดำเอียงหน่อยก็อันตรายครับเดี๋ยว ล้มอีก
ไม่คุ้มเลยแหละ
คอยให้แมคโครช่วย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอแล้วมั้ง โอ้โห โอ้ย น่ายกกันเลยทีเดียว โอ้โห เครื่องอะไรนี่ เครื่องอะไร ทำไมแรงอย่างนี้ เอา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  เอาเรียบร้อย คิดเด้อ โอ้โหเจอขึ้นตรงนี้ไปจำหลุมต่อโอ้โห ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง โอ้ยดอ